สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมวันที่ ยี่สิบหก เดือน หก กันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมที่อัปเดตในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะนานนิดนึงนะครับ ก็จะมีสองส่วน ส่วนแรกก็จะเป็นการอธิบายรายละเอียดต่างๆที่เข้ามาในวันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยผมจะเน้นไปที่กิจกรรม Infinity Abyss อย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับ Infinity Abyss เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะ คำนวณของเรื่อง ค่าต่างๆนะครับ ค่าที่เป็นลูก ค่าตัวคะแนนของอีเวนต์นะครับว่าสายฟรีได้ ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ สามารถ แลก ไอ้เจ้าลูกกลมๆลูกใหญ่เนี่ยได้กี่ลูกนะครับ แล้วก็สายเติมเนี่ยแพ็คไหนได้อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปไปให้นะครับ อันแรกก็ไปดูกันที่ตู้กาชา rerun เลยนะครับ ตู้กาชา rerun ก็จะเป็นดันเต้เจ้าชายนะครับ มีระยะเวลาอยู่ที่ สิบสาม วันนะครับ แล้วก็รอบนี้เป็นตู้ rerun ก็จะมี step มาให้เราลดราคาแล้วนะครับ ครั้งที่สองเนี่ยฮะกดครั้งที่สองก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ step ที่ห้า step step สุดท้ายจะเป็น step ฟรีนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่หัวข้อย่อยตรงนี้นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็มาดูกันที่อันแรกเลยนะครับ อันแรกก็จะเป็นสะสมเติมเพชรนั่นเองนะครับ สำหรับสะสมเติมเพชรเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็จะได้เป็นตั๋วตู้อาวุธนะครับ ตามที่ตัวเกมกำหนดเลยนะครับ ส่วนตัวละครดันเต้เจ้าชายนะครับ ถ้าเกิดใครมีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถรับเศษของกำปั้นไถ่บาปได้เลยนะครับ ก็จะมีการกำหนดอยู่ว่าแรงอะไรได้เศษเท่าไหร่นะครับ อย่างที่หน้าจอผมเนี่ยก็แรง S ก็จะได้ห้าเศษนั่นเองนะครับ อันต่อมาเป็นวงล้อสัตว์อสูรนะครับสำหรับวงล้อสัตว์อสูรเนี่ยก็มีเวลา สิบสาม วันนะครับ ซึ่งตอนนี้มันดีหน่อยตรงที่ว่ามันเขียนกำกับเลยนะครับว่านับถอยหลัง สิบสาม วัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะมีแค่ตัวเลขโดดๆนะครับ บางคน อาจจะไม่รู้นะครับว่าไอ้ตัวเลขโดดๆเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ สำหรับแจ็คพอตของสัตว์อสูรรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นกริฟฟอนนะครับ แล้วก็ตัวรองเนี่ยจะเป็นอ่าบลัดแบทนะฮะ การกดตู้ lucky ก็บอกเผื่อไว้กันนะฮะบอกเผื่อไว้แล้วกันนะครับเผื่อผู้เล่นใหม่ไม่รู้นะครับ สองครั้งแรกนะครับเราจะใช้เพชรเพชรม่วงในการกดนะครับหลังจากครั้งที่สองไปแล้วจะเป็นเพชรเหลืองนะครับ แน่นอนว่าเสียตังค์นะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นเติมเงินต่อเนื่องสำหรับเติมเงินต่อเนื่องก็ตามที่ตัวเกมบอกเลยนะครับเติมเงินครบสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทต่อหนึ่งวันนะครับก็จะได้รับ เศษของดันเต้เจ้าชายห้าเศษนะครับหนึ่งวัน ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์กว่านะครับ สำหรับวงล้อ lucky นะครับ ชุดของดันเต้เจ้าชายไม่มีครับมันกลายเป็นชุดของหลอดสายฟ้าซะอย่างนั้น ผมนี่แบบอีหยังวะเลยตอนที่แบบผมตื่นมาตอนเช้าแล้วผมดูเนี่ยว่าไอชุดดันเต้เจ้าชายจะเข้าตามที่ผมบอกเอาไว้ไหมนะครับโดนสับขาหลอกจ้ากลายเป็นชุดหลอดสายฟ้าเฉยแต่ว่าตัวอาวุธเนี่ยก็ยังเป็นอาอาวุธประจำตัวของดันเต้เจ้าชายอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็น main หลอดสายฟ้านะครับแน่นอนว่าโอกาสที่จะหาชุด costume ระดับ limited ก็มีเพียงแค่ ตู้ lucky ตู้นี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตู้ ตู้ lucky เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องบอกว่าชุดหลอดสายฟ้านะครับ ผ่านมาปีกว่าตั้งแต่ผมเล่นเล่นเซิร์ฟนี้มาเนี่ย เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ตัวเกมเอาชุด limited ของหลอดสายฟ้ามา rerun ให้เราหาในลักษณะของตู้ lucky นะครับ บอกเลยว่าผมเนี่ยใส่ชุดหล่อๆอันนี้สำหรับหลอดสายฟ้าเนี่ยมาปีกว่าแล้วนะฮะ แน่นอนว่าใครที่เป็น main ผู้ข้ามมิติเดี๋ยวชุดผู้ข้ามมิติเนี่ย rerun มาแน่นอนนะครับแต่แค่ว่าจะมา rerun ในช่วงเวลาไหนแค่นั้นเองมันทำแบบหลอดสายฟ้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะอันนี้ผม confirm เลย ถ้าชุดหลอดสายฟ้าอันนี้มาได้ชุดผู้ข้ามมิติที่เป็น งานเลี้ยงช่วงคริสต์มาสก็มาได้แน่นอนนะครับ ที่เหลือของอันนี้ก็มีอันนี้อันนึงนะครับอ่าไม่ใช่นี้สินี่ทดสอบแดนทรหดนะครับ สำหรับเจ้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเล่นระดับง่ายทั่วไปและยากนะครับเราสามารถเล่นทั้งสามระดับได้เลยนะครับเพราะว่าจะมีของรางวัลอยู่นะครับนี่เป้าหมายล่าปีศาจนี้นะฮะ อันนี้ผมรับกดรับไปแล้วนะครับเนี่ย เล่นไปเล่นไปครบละ ง่ายทั่วไปและยากนะครับ ส่วนคะแนนผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าของมันผมไม่ได้จำเป็นต้องต้องเอาเอาอะไรขนาดนั้นแล้วผมก็เลยไม่มีการตั้งค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ รางวัลอันดับก็มีแค่นี้นะฮะ สำหรับบอสตัวแรกจะเป็นคารัสนะครับ แล้วก็ตัวที่สองจะเป็นแฟนทอม ตัวที่สามจะเป็นเบวูฟนะครับ ก็จะใช้เวลา สอง วันต่อหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีอันสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ ส่วนลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับเจ้าส่วนลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ใช้ เจ้า การ์ดเหลืองนะครับ ผมลืมชื่อไปแล้ว อะไร อะไรนะ อะไร token Devil Token ไม่ เออ Devil Token มั้ง ผมอยู่ผมก็ลืมชื่อไป อ่ะ เนี่ย ก็จะมีการบอกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดเราซื้อ โดยที่เลือกแพ็คไหนก็ได้นะครับ แล้ววันถัดไปเนี่ย เราจะได้รับไอ้เจ้า Devil Token เนี่ยกลับมานะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายเติมนะฮะ ใครที่เป็นคนชอบเติมก็อันเนี้ยคุ้มเลยนะครับ ได้คืนมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราได้ฟรีครับ จริงๆ อันเนี้ยผมบอกเลย ลงทุน ลงทุนแบบ ลงทุนดีนะ อันเนี้ยผมบอกให้ รายละเอียดเบื้องต้นของกิจกรรมก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็น อ่า Infinity Abyss นะครับ อันดับต่อมาเราไปดูกิจกรรม Infinity Abyss กันนะครับ ก็ อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่า มา สำหรับกิจกรรมใหม่อันนี้นะครับ Infinity Abyss เนี่ย ก็ต้องบอกว่า <laughs> มันลอกกิจกรรม Raid Boss มาทั้งดุนเลยนะครับ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนตัวด่านนิดหน่อยนะครับ แค่นั้นเลย จริงๆ สำหรับผู้เล่น ที่เป็นคนเล่นเก่าๆเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ากิจกรรม Raid Boss มันเป็นยังไงนะครับ แต่ ช่วงนี้เนี่ยก็เห็นมีผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาเล่น Devil May Cry ของเราเยอะขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบาย ให้กับผู้เล่นใหม่ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ <coughs> สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ เป็นกิจกรรมฟาร์มที่ทำให้เราเนี่ย สามารถหาทรัพยากรได้เยอะมากเลยนะครับ เช่น ตั๋วกดตู้ตัวละคร ตั๋วกดตู้อาวุธ หีบเลือกรูน แล้วก็ รอบนี้ก็จะมีชุด costume ให้เราเลือกด้วยนะครับ สี่ละ แล้วก็ห้าจะเป็นกล่องเลือกเศษตัวละครที่เป็นระดับ limited นะครับ ก็จะเป็นดันเต้กับ เวอร์จิล ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นกล่องเลือกอาวุธประจำตัวนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดอันต่อมานะครับ รายละเอียดอันต่อมาคือด้านด้านล่างขวานะครับ จะมีคำว่าออกรบตรงนี้นะครับ สำหรับการออกรบเนี่ย นั่นหมายความว่า กิจกรรมนี้นะครับ เราจะสามารถเล่นได้วันละสองครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านล่างของออกรบเนี่ยจะมีคำว่าความพยายามประจำวันนะครับ ศูนย์ทับสอง นะหมายความผมเล่นไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่เล่นมันจะเป็น สองทับสอง ถ้าเป็น raid boss อันเก่านะครับ ก็คือเรากดปุ๊บเราจะเข้าไปสู้กับบอสทันทีนะครับ แต่ว่าพอเป็นอ่า Abyss เนี่ย มันก็ให้เราเล่นตามจำนวนชั้นนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนเราเล่นวังโลหิตนะครับ พอถึงชั้นที่กำหนดเราก็จะเจอบอสหนึ่งตัว ก็เล่นไปเรื่อยๆ ตอนเช้าผมเล่นไปผมจำไม่ได้ว่าผมเล่นไป ถ้าไม่ สามสิบ ก็ สี่สิบ ชั้นเนี่ยแหละก็หมดนะครับ หลังจากที่เราเล่นจบแล้วนะครับ เราสามารถกดคำว่ากวาดล้างตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราเล่นไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ มันจะอ่า มันจะเอาคะแนนครั้งสุดท้ายที่เราเล่นเนี่ย เป็นตัวกำหนดในการ กวาดล้างนะครับ สมมติว่าเราได้คะแนน ห้าแสน ที่เราเล่นล่าสุดนะครับ พอเรากดกวาดล้างเราก็จะได้คะแนน ห้าแสน นั่นเองนะครับ อันต่อมาเรามาดูกันที่ขวาสุดนะครับ สิทธิประโยชน์พิเศษอันนี้นะครับ ขวาสุดอันนี้คือ มันเป็นแพ็ค buff นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บเนี่ย เราจะเสียเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็เราจะได้รับ buff ทั้ง สาม อย่าง อายุการใช้งานของ buff นี้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่หมดกิจกรรมเลยนะครับ อันซ้ายสุดนะครับ เราจะได้รับดวงตาแห่งแห่งเหวลึกนะครับ ทุกวันนะครับ วันละ สิบ อัน ส่วนอันที่สองนะครับ ก็เป็นระเบิดพลังงานก็คือเพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เราโจมตี monster ในนั้นในด่านแรงขึ้นนะครับ ส่วนอันขวาสุดจะเพิ่มรอบในการเล่นนะครับ จาก สอง รอบเป็น สาม รอบต่อ หนึ่ง วันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ buff หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ต่อมาเรามาดูที่หัวข้อโบนัสด้านล่างสุดนะครับ สำหรับโบนัสอันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีตัวละครตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับ แล้ว เรามาเล่นผ่านด่าน เราจะได้รับเจ้าดวงตาเหวลึกเพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ก็ตาม rank เลยนะครับ ยิ่งเป็น rank อี เอ็กซ์ เราจะยิ่งได้เยอะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อรางวัลกิจกรรมอันซ้ายนะครับสำหรับด่านเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ด่านนะครับ เลเวลหนึ่งก็คือรอบนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีตามคะแนนนะฮะ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วคะแนนรวมมันได้ถึงที่กำหนดเนี่ย เราก็สามารถรับรางวัลรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเลเวลสองเป็นท่าสายฟ้า อ่า สายฟ้าสายฟ้า ผมอะคิดว่า เลเวลสองเนี่ย ตัวโบนัสน่าจะเป็นทริสนะครับ เพราะว่าทริสเป็นสายฟ้านะครับ ส่วนเลเวลสามเป็นกายภาพ กายภาพเนี่ยผมคิดว่าเป็น นักสืบตำนาน ส่วนตัวสุดท้าย อ่ะ สายฟ้าเหมือนกันอีก อิฟ อิฟอายแล้ว เอ ตู้ ตู้กาชามันมี สายฟ้ามันนอกจากมีทริสแล้วมีมีใครอีกนะ หลอดสายฟ้าก็ไม่มีนี่หว่าเอ้ย มีสิ ผมว่าไอ้เลเวลสองเนี่ยน่าจะเป็นหลอดสายฟ้า ส่วนเลเวลสี่น่าจะเป็นทริส เพราะว่าทริสมันมามาเป็นไทม์ไลน์สุดท้ายของตู้อาวุธอ่ะ ถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะครับมันจะเป็นตามนี้นะฮะ อันแรกดันเต้เจ้าชายอันที่สองหลอดสายฟ้าเลเวลสามเป็นนักสืบตำนานแล้วก็เลเวลสี่เป็นทริสนะครับอันนี้ตามที่ผม เดาเอาไว้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ เทศกาลโชคลาภนะครับทางด้านซ้ายสุดหัวข้อที่สองนะครับเทศกาลโชคลาภอันนี้นะครับ สำหรับเทศกาลโชคลาภอันนี้นะครับเมื่อเราทำการเล่น ไปเรื่อยๆนะครับตามตาม ตามรอบรายวันนะครับเราจะได้เศษของนี่นะฮะดวงตาเหวลึกถ้าเกิดเรากดสิบ อ่ากดวาดนะครับ สิบเศษนะครับเราจะได้เจ้า วิญญาณแห่งนรกหนึ่งอันนะครับ นี่นะฮะ ดวงตาสิบอันสิบเศษนะครับเท่ากับ วิญญาณแห่งนรกหนึ่งอันอ่า ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ มี อ่าเรียกว่ามีการแข่งขันด้วยนะครับให้เราดูตรงคำว่ารายละเอียดมุมขวาบนนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะมีรายชื่อว่า ใครเนี่ยอยู่ที่หนึ่งในตอนนี้นะครับก็ดูขวาสุดนะครับจะเป็นจำนวนที่ลงทุน อันนี้เนี่ยเท่ากับว่า คนอันดับที่หนึ่งเนี่ยใช้ดวงตาเหวลึกเนี่ยไปห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอันนะครับ ทีนี้เรามาดูที่รางวัลของอันดับกันนะครับ รางวัลอันดับก็เป็นของดีมากๆนะครับอันแรกเลยนะครับคนที่อยู่อันดับหนึ่ง จะได้ถ้วยถาวรนะครับซึ่งเพิ่มค่า Attack บวกหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็อันต่อมาเราจะได้กล่องเลือกอาวุธประจำตัวนะครับสองกล่องนะฮะเราสามารถเลือกได้เลยนะครับ อันที่สามเราจะได้กล่องเลือกเศษตัวละคร หนึ่งร้อยเศษเท่ากับตัวละครสองตัวนะครับเราสามารถเลือกได้ทุกตัวเลยนะครับ ส่วนอันดับสอง ก็จะเป็น ถ้วยทอง ที่ค่า Attack เนี่ยเพิ่มแค่หกสิบนะครับ แล้วก็ กล่องอาวุธหนึ่งกล่องแล้วก็ตัวละครเนี่ยแค่เจ็ดสิบเศษนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ย เราจะมีการแข่งขันจนถึงเวลา ตีสามของวันสุดท้ายนะครับที่หมดกิจกรรมนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะ ชนะแบบเฉียดฉิวเนี่ยก็ต้อง อยู่หน้าจอจนถึงตีสองห้าสิบนาทีนะครับแล้วมาดูว่า อันดับหนึ่งกับอันดับของเราเนี่ยแต้มห่างกันเท่าไหร่ แล้วเราก็ค่อยไปเติมแพ็กเกจเพื่อที่จะเอาเศษของดวงตาเหวลึกเนี่ยมาสู้กับคะแนนตรงนี้นะครับ ในส่วนของเทศกาลโชคลาภก็ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปเป็นแลกเปลี่ยนเทศกาลนะครับนี่นะฮะหัวข้อนี้แลกเปลี่ยนเทศกาลก็คือแลกของนั่นแหละฮะเอาเจ้า วิญญาณแห่งนรกเนี่ยมาเป็นของอ่า เป็นเงื่อนไขในการแลกนะครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าขั้นนะครับการที่เราจะปลดล็อกขั้นต่อไปเราจะต้องซื้อของ ซื้ออะไรก็ได้นะครับหนึ่งอย่างนะครับพอเราซื้อปุ๊บ มันจะปลดล็อกขั้นที่สองพอเราซื้อขั้นสองปุ๊บนะครับมันก็จะปลดล็อกขั้นที่สามนะครับนี่นะฮะ ขั้นสี่และขั้นห้านะครับ อ่ะสิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งสำคัญสิสิ่งที่น่าสนใจในรอบนี้นะครับคือ ขั้นที่สามนะครับหีบเลือก skin นะครับรอบนี้ตัวเกมได้เอาใจผู้เล่นนะครับทำ skin ของ อ่า เวอร์จิลนักสืบตำนานกับ อัลฟาและโอเมก้านะครับให้เราเนี่ยมาเลือกแลกกันนะครับ นี่นะฮะ มันโมเดลเดียวกันนั่นแหละแต่แค่ว่า เราสามารถเลือกได้สองตัวนะครับอ่ะ สำหรับแลกเปลี่ยนเทศกาลก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะก็ดูเลยว่า หลายๆคนที่รอกิจกรรมเนี่ยเป็นเพราะว่าเนี่ยตั๋วที่มันแลกได้เนี่ยมันแลกได้เยอะมากเห็นไหมครับขั้นสองได้แปดใบขั้นสามได้สิบแปดใบ ขั้นสี่ได้สามสิบใบและขั้นห้า จะมีให้เรา แลกกล่องนะครับดันเต้เวอร์จิลแล้วก็ อาวุธประจำตัวนะครับนี่ สำหรับใครที่จะมาแลกขั้นสี่ขั้นห้าจะต้องเป็นสายเติมเท่านั้นนะครับ สายฟรีหมดสิทธิ์ครับสายฟรีได้แค่ขั้นสามนะครับก็คือน่าจะเลือกกล่องอาวุธได้แน่ๆนะฮะ ได้สิผมคำนวณไปแล้วเออได้แหละ นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่า ไอ้เจ้า ตัวเลขที่ผมกำลังจะอธิบายในส่วนถัดไปนะครับ มันเป็นตัวเลขแบบดิบๆนะครับเพราะว่ามันจะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับในการคำนวณเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นโบนัสตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรามีตัวละครที่ตัวเกมกำหนดเนี่ยเราจะได้มากกว่าที่ผมอธิบายไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะไปก่อนที่จะไปในส่วนอของรายละเอียดแต้มกิจกรรมนะครับผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยครับว่าตัวเลขที่ผมบอกเนี่ยเป็นตัวเลขดิบๆคร่าวๆเท่านั้นนะครับ มันเป็นตัวเลขที่ standard standard แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีตัวนอกเหนือจากปัจจัยอื่นๆแต้มมันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับก็ เรียกว่า รายละเอียดของแต้มที่ผมจะอธิบายต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่พื้นฐานที่ผมคำนวณเอาไว้นะครับ สามารถอ้างอิงได้ อย่างน้อยก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอะนะครับ ไปเราไปดูรายละเอียดแต้มกิจกรรมของสายฟรีสายเติมแล้วก็แพ็กเกจไหนได้อะไรบ้างไปไปดูกันต่อครับ อันดับแรกเลยนะครับ เรามาพูดถึงสายฟรีนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ ก็จะมีแต้มรายวันนะครับ ผมเนี่ยเล่นแล้ว หนึ่ง วันผมได้รอบหนึ่ง ยี่สิบสอง เศษนะครับ แล้วก็เล่น สอง รอบได้ สี่สิบสี่ เศษนะครับ ที่เห็น ด้านบนของจอผมนะครับ แล้วก็ สี่สิบสี่ เนี่ยเอามาคูณกับระยะเวลานะครับ สี่ อ่า สิบสี่ วันนะครับ ก็จะได้ เศษทั้งหมด หกร้อยสิบหก เศษนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูที่เจ้าแพ็กเกจนะฮะ อ่า แพ็กเกจเทศกาลนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ แพ็คฟรีได้ สิบ นะครับ แล้วก็แพ็คที่ใช้ สองร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยได้ ยี่สิบ แล้วก็ใช้ สองพันห้าร้อย เพชรซื้อนะครับ จะได้อีก สองร้อย นะครับ ก็รวมแล้วเป็น สองร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนถัดมาส่วนที่สามนะครับ ก็จะเป็น อ่า บัตรผ่านเทศกาลนะครับ อ่ะ อันนี้นะครับ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับไอ้พูดผิด อันนี้สายเติม อ่า พูดผิด <laughs> ผมพูดผิดสองรอบเลย อันนี้สายฟรีนะครับ เราจะได้แค่ช่องบนเท่านั้นนะครับ ช่องบนเนี่ย ตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลสุดท้ายนะครับ อ่า เลเวลห้าสิบเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด แปดสิบห้า เศษนะครับ แล้วก็มาที่ล่างสุดนะครับ ก็คือบัตรล่าสัตว์ก็ได้ แปดสิบห้า เศษเท่ากันนะครับ สรุปนะครับ รวม อืม ผมก็กดเพลินอีกอ่ะ สรุปนะครับ รวมแล้วสายฟรีนะครับ จะได้เศษนะครับ ราวๆ หนึ่งพันสิบหก เศษนะครับ ถ้าเกิดพอเราไป แปรเปลี่ยนเป็นลูกตาแล้วนะครับ เราก็จะได้วิญญาณไอ้เจ้า วิญญาณแห่งนรกเนี่ย ทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูกนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง ลูก ทีนี้เรามาดูเจ้า แลกเปลี่ยน อ่ะ ถ้าเกิดเราอยากได้ชุดคอสตูมนะครับ อ่า อันแรกเนี่ยเราซื้อ อะไรก็ได้นะฮะ อ่ะ เนี่ย ซื้อวิญญาณสีแดงได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ซื้ออันซ้ายสุดซื้อเพชรนะครับ จะใช้เป็นอีกสิบ เป็นสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มาซื้อชุด ซื้อชุดปุ๊บ ก็จะเป็นแปดสิบ ก็อ่า เราจะใช้ไปทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ลูกนะครับ เท่ากับว่าเราจะเหลือทั้งหมด สิบ ลูกนะครับ อ่า สิบ ลูกเราอาจจะไปซื้ออย่างอื่นได้ต่อนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะซื้ออะไรนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ อาจจะเหลือมากกว่า สิบ ลูก จากปัจจัยตัวละครที่ผู้เล่นท่านนั้นมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายฟรีนะครับ อันดับต่อมาเป็นสายเติมนะครับ สำหรับสายเติมเรามาดูที่อันแรกเลยนะครับ ก็คือแพ็คบัฟนะครับ แพ็คบัฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เราจะได้ รอบนะครับ เพิ่มขึ้นหนึ่งรอบต่อวันลาหนึ่งรอบต่อวันเนี่ยเราจะได้ยี่สิบสองเศษยี่สิบสองเศษนะครับมาคูณจำนวนวันสิบสี่วันนะครับเราจะได้ทั้งหมดสามร้อยแปดนะครับ แล้วก็ อันซ้ายสุดนะครับเราจะสามารถรับเศษเนี่ยได้ทุกวันนะครับสิบสี่วัน วันละสิบเศษก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากับว่าเราจะได้ เศษเนี่ยทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบแปดเศษนั่นเองนะครับ อันที่สองนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเราจะได้เซตข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยเราจะได้ เจ้าดวงตาแห่งเหวลึกเนี่ยทั้งหมดนะครับหกร้อยหกสิบเศษนะครับแล้วก็จะได้รับเพชรนะครับจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เพชรนะครับสำหรับราคาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ อันต่อมาเป็นแพ็กเกจของบัตรล่าสัตว์นะครับอันล่างสุดนะครับราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ เราจะได้เศษดวงตาเหวลึกเนี่ยทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เศษนะครับแล้วก็ได้ วิญญาณนะครับ วิญญาณแห่งนรกอันนี้เนี่ยทั้งหมดสิบสี่ลูกนะครับพร้อมกับได้ตั๋วตู้ตัวละครอีกแปดใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของราคาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ ทีนี้เราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับสรุปนะครับ คนที่เป็นสายเติมนะครับ ซื้อแพ็กเกจทั้งสามอันเลยนะครับ ซื้อบัฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทซื้อแพ็กเกจสามร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทและบัตรล่าสัตว์เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับจะรวมทั้งสิ้นเนี่ยจะเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด บาทนะครับ ส่วนของรางวัลที่ได้นะครับ ลูกกลมๆเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าผมรวมมาเลยนะครับรวมเป็นวิญญาณแห่งนรกอันนี้นะครับ สำหรับเจ้าวิญญาณแห่งนรกอันนี้เนี่ยรวมแล้วนะครับเราจะได้ประมาณสามร้อยสี่สิบเจ็ดลูกนะครับ บวกลบขึ้นอยู่กับตัวละครโบนัสที่เพื่อนๆมีนะครับ แล้วก็ อันต่อมานะครับก็จะมีเพชรนะครับที่เราจะได้ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เพชรนะครับแล้วก็ตั๋วตู้ตัวละครแปดใบนะครับอันนี้ก็จะเป็น ยอดรวมทั้งหมดของสายเติมนะครับ ที่เหลือนอกจากนี้ก็คือเพื่อนๆก็ไปซื้อแพ็คอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็น แพ็กเกจพื้นฐานนะครับก็จะเป็นบัตรผ่านเทศกาลกับบัตรล่าสัตว์แล้วก็บัฟนั่นเองนะครับ สำหรับรายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดอัปเดตกิจกรรมในรอบนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทนดูจนถึงตอนจบนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆครับโดยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปอัปเดตกิจกรรมวันที่ ยี่สิบหก เดือนหก ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ